I could've kept away. And I'm thinking that love cannot be afraid. I
ปกติเขาคุยอะไรกันในไลฟ์แบบแบบที่เขาคุยกันในนั้นยาวๆปกคือถ้าผมนั่งไลฟ์คนเดียวผมจะไม่รู้ว่าแบบจะพูดอะไรให้มัน เราไม่รู้จะพูดอะไรอะ ไปเยาวราชไปกิน ผมจำชื่อร้านไม่ได้อะตอนนั้นนะไปกินวันเกิด อันนี้ร้านนี้แบบอาม่าผมก็อยากกินไงชื่อ ตั้งใจอยู่หรืออะไรอะไรสักอย่างครับผมจำไม่ได้ ใช่ ตั้งใจอยู่ใช่นี่ไงพี่สาวผมมาบอก ตั้งใจอยู่ ไม่ใช่ตั้งอยู่ตั้งใจอยู่ร้านชื่อตั้งใจอยู่เป็นร้านอาหารแบบ แบบอาหารจีนมีทะเลอะไรแบบนั้นนะ แต่วันนี้ผมชอบเมนูไอ้นี่นะ หมูหัน เอ้ยใช่ป่าวะหมูหัน ขอสถานที่ นั่งทำงาน ของผมเป็นคนไม่ค่อยนั่งทำงานเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้นั่งที่ไหนเหมือนกัน ทุกคนเห็นสิวผมไหมเนี่ยมันอยู่ข้างในนะผมไม่อยากให้เห็นเลย ผมพยายามเอาผมมาแบบปิดอยู่ จะเข้ามหาลัยคณะอะไร <laughs> ผมอยู่ปีสามแล้วครับ <laughs> อยู่บาสายนะ เรียนยากไหม ถ้าตั้งใจก็ไม่ยากครับผมแต่ผมอาจจะไม่ค่อยตั้งใจขนาดนั้น
It's been a long time since we've
ลงรูปใน ไอ จี แล้วล่ะผมเพิ่งลงไปไม่ใช่หรอ
all the shit we've been through.
ชอบ <laughs> บอกรักนะรักรักทุกคนเลยครับรักทุกคนเลยครับ
Hoping that you get me.
อยู่นานๆ เอ็ม สี่ มาแน่อะไรล่ะอุ้ย
Only time will tell if it's
ผมต้องไปอาบน้ำอีกนะทุกคนผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย
it's just
สกปรกมากกลับบ้านมาไม่ได้อาบน้ำเนี่ยมานั่งเล่น
that you close
ตัดผมทรงอะไร ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันคือทรงอะไรเหมือนกันอะ ก็แบบช่างผมเป็นคนไอ้นี่ให้
be confused.
ถ้าใครรู้ว่ามันคือทรงอะไรก็บอกได้นะผมจะได้ไปบอกเขาถูกว่าเอาแบบแบบนี้รอบหน้า <coughs> แบบนี้แบบนี้ เสียงผมหายแล้วเนี่ย
Say it to my face, baby. Saying that you're
อืม มองผ่านโทรศัพท์มันไม่ได้กลิ่นไงมันเหมือนอาบแล้วอะไรล่ะ ตัวผมตอนนี้นี่คือกลิ่นแบบกลิ่นจากข้างนอกมาเต็มไปหมด
Get back together and
เอานิ้ว ขวาจิ้ม ทำไมจะจิ้มไม่ได้ล่ะ ทำอะไรก็นั่งไลฟ์นะครับแล้วก็นั่งทำงานนิดหน่อย นอนกี่โมง เดี๋ยวก็นอนแล้วครับไม่ดึกไม่ดึกมาก เสียงเราผมแบบรู้สึกว่าเสียงผมมันไม่ค่อยเข้ากับหน้านะ หล่อครับอะไรเนี่ยนะดีเจเนี่ยอันนี้เพื่อนผมนะทุกคน อย่าไปสนใจนะถ้าคนนี้พิมพ์อะไรมาเพราะมันจะไม่ค่อยแบบมีสาระเท่าไหร่ เจอก็ขอได้นะ แต่แบบผมยังไม่ชินแบบคนมาขอถ่ายรูปอะไรขนาดนั้นมันไม่ค่อยชินเท่าไหร่ อยู่ปีสามครับปีปีสามใช่ เรียนหนักไหม ไม่ขนาดนั้นครับทุกคน ถ้าตั้งใจนะ ผมตอบแบบนี้ตลอดเลยแต่ผมก็ยังสอบไม่ค่อยรอดอยู่ดี อายุ มาจากสาธิตจุฬาเหรอใช่ครับผมอยู่สาธิตจุฬาตอน ผมอยู่ตั้งแต่ประถมจนถึงม สองมสามอ่ะแล้วผมก็ย้ายไปนิวซีแลนด์แล้วก็กลับมาเข้าจุฬา ใช่ จริงเหรอติดตามตั้งแต่ไปเรียนนิวซีแลนด์ตอนนั้นผมยัง ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แบบเด็กมากอะตอนนั้นยังเด็กมากอะ พรุ่งนี้ทานกี่โมงคือทานข้าวเหรอ ขอถามเพลงอะไรเพลงนี้ เพลงอะไรวะ She Loves Me Not ของ Jeff Bernat นะครับ Bernard อันนี้มันรันเองอะผมไม่รู้เหมือนกัน วันนี้เหมือนเจอที่เยาวราชใช่ผมไปเยาวราชมาเจอเหรอ วันนี้ผมไปเยาวราชมาไปกินวันเกิดคุณ คุณยายอาม่าผมอะ ตัวจริงสูงมากผมสูงเหรอใช่ผมหรือเปล่าน่ะผมก็ไม่ได้สูงเวอร์อะไรนะ แสดงว่าเกิดศูนย์สี่ใช่ไหมใช่ครับผมเกิดศูนย์สี่ เหรอเอ้ยรู้สึกดีอ่ะคนบอกว่าเจอตัวจริงแล้วสูง เมื่อก่อนผมตัวแบบเมื่อก่อนผมตัวเล็กมากตอนแบบเด็กๆอ่ะ ผมเพิ่งมาสูงแบบตอนแบบ ตอน สิบ หกสิบเจ็ดเองอ่ะ ตอนตอนนั้นผมแบบก่อนหน้านั้นคือผมแบบร้อยแบบห้าสิบแล้วผมตัวจิ๋วมากสมัยเด็กถ้าทุกคนเคยเห็น แบบผมเพิ่งอยู่ดีๆแบบเหมือนอยู่ดีๆมันก็สูงอ่ะ ตอนแรกแม่ผมแบบคิดว่าผมจะไม่สูงละ คนจีนไหม จะนับว่าเป็นก็ได้นะครับ คณะดีไหมแนะนำหน่อยกำลังเรียนหุ้นอินเตอร์ก็ดีนะครับคณะผมน่าเรียนดีสำหรับ ถ้าที่ผมคิดนะคือสำหรับแบบคนที่ อาจจะยังไม่ คือมันมองได้หลายแบบแต่สำหรับผมตอนที่ผมเข้าผมรู้สึกว่าแบบผมเองยังไม่รู้ว่าตัวผมชอบอะไรขนาดไหนแบบ ยังไม่รู้ว่า จริงๆแล้วอยากจะทำอะไรแบบจบไปแล้วบาสไซมันสอนแบบ เหมือนสอนให้เป็นเป็ดอะแบบครอบคลุมสอนให้ทำได้หลายๆอย่างแต่จะยังไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นในทุกๆอย่างแต่ว่าแบบทำให้เราเหมือนมีพื้นฐานเพื่อที่สมมุติว่าเรารู้ว่าอยากไปทำอะไรแล้วก็ค่อยไปต่อยอดแบบไปเรียนต่อได้ ใช่ ก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าก็จริงๆแล้วก็มีหลายคณะเลยที่น่าสนใจทุกวันนี้ บาสไซบอกว่ามีแต่คนหล่อจริงไหมจริงครับ หล่อๆทั้งนั้นยิ่งรุ่นน้องที่เข้ามากันแต่ละคนเนี่ยแบบรุ่นใหม่ๆยิ่งหล่อเลย เริ่มแก่ละ อ๋อสมัยหนุ่มๆพอสู้ได้อยู่สมัยนี้เริ่มแก่ละ
Playing, playing games, you should was the same. Probably never gonna be you, baby.
<laughs>
'Cause each time
มีคนบอกให้รีวิวเจมินายนะก็น่ารักดีนะครับ เป็นเพื่อนที่ดี แต่แบบไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว
You were better run away from it. I just wanted you to say something. Still can't believe you do me like this. How could you take it?
อาบน้ำวันอาบน้ำวันละสองรอบครับ
I used to take you to. I thought you were someone else. Instead, you
แบบใครอยากรู้ แบบเกี่ยวกับที่ผมไปนู่นไปนี่มาก็ถามก็ได้นะผมเห็นเขาพูดกันเกี่ยวกับว่าแบบสมมติตอนผมไปเรียนหรือตอนอะไรเงี้ยใครอยากรู้ก็ถามได้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบจะพูดอะไรถ้าสมมติไม่มี ไม่มีคนถาม ปกตินอนกี่โมง แล้วแต่วันเลยครับแบบแล้วแต่ว่า ถ้ามีธุระก็จะนอนเร็วหน่อยถ้าไม่มีอะไรก็ดึกบางวันก็แบบดึกเช้าเลย ไม่ค่อยแบบ fix เวลานอนเท่าไหร่ มี plan ไป ไปเที่ยวต่างประเทศ เพิ่งมีเพิ่งไปญี่ปุ่นกับเพื่อนๆมาแต่ว่าสักพักแล้วฮะ แต่ว่าแบบยังไม่ค่อยได้คิดว่าจะไปที่ไหนยังไม่ได้วางแผนไว้ ชอบขับรถไหมชอบมากครับชอบมากๆชอบรถตั้งแต่เด็กเลยผมเคยแข่งโกคาร์ทด้วยนะตอนเด็กเผื่อใคร ใครไม่รู้ เจ๊หมิวจะมาไหม ผมก็รออยู่เนี่ยว่าเขาจะมาหรือเปล่า เลี้ยงหมาด้วยใช่ไหมใช่ครับชื่อเอนโซ ตอนนี้ขวบกว่าแล้ว เป็นพันธุ์พอมเมเรเนียน ตอนเป็นนิวซี Good Memory ที่สุดคืออะไร ก็ได้แบบ ได้เขาเรียกว่าอะไรอะได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนๆได้แบบ คืออยู่ที่นั่นแบบผมอะไปอยู่มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วช่วงปีสองปีแรกผมอยู่หอ แบบอยู่เป็น boarding อะอยู่อยู่หอของโรงเรียนแล้วก็ปีหลังสุดผมแบบเริ่มโตแล้วไงก็ย้ายไปอยู่ host แล้วก็แบบ ใช้ชีวิตเองอะแบบขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าไปเรียนแล้วก็แบบก็ดีฮะก็แบบได้ใช้ชีวิตอะแบบได้ บาสเล่นบอลกับเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันอะไรฮะแบบเลิกเรียนมีแบบได้ไปทะเลแบบ เพราะว่าแบบเมืองผมมันไม่ได้ใหญ่ไงแล้วแบบมันก็ไปทะเลแป๊บเดียวเงี้ยก็ นั่งไปเดินเดินไปยังถึงเลยทะเลอะแล้วก็ไปเล่นน้ำโดดน้ำกันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปทำนู่นทำนี่ด้วยกัน คิดถึงเพื่อนๆมาก จริงแล้วผมอยากกลับไปเจอเพื่อนนะคือตอนแรกผมมี plan ว่า เออคือคณะผมอะมันจะมีให้ แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนตอน ปีสามเทอมสองแล้วผมคิดไว้แล้วว่าผมกะจะไปแลกเปลี่ยนแถวแถวโซนนั้นหมด จะไป ตอนแรกคิดว่าอาจจะไปออสเตรเลียเพราะว่าจะได้แบบเผื่อนั่งไปเจอเพื่อนที่นิวซีแลนด์หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ไงแต่ก็สรุปมา ติดงานก่อนเลยไม่ได้ อาจจะไม่ได้ไปแลกเปลี่ยน แต่ไว้โตขึ้นผมจะ นัดเจอเพื่อนๆที่นั่นนะเพราะผมไม่ได้เจอกันมานานแล้ว อยากเจอเพื่อนเหมือนกันคิดถึงแล้ว แบตผมจะหมดอ่ะมันต้องเสียบชาร์จไปด้วยตั้งไปด้วยได้ไหมเนี่ย โอเค อุ้ยจะตกไหมวะ อุ้ยได้อยู่ เคยเต้นเป็นอะไรล่ะ เดินยังเซเซอยู่เลยให้มาเต้น เต้นไม่เป็นนะครับทุกคนอย่าไปฟังนะ วันวันหนึ่งผมจะให้พี่หมิวขึ้นมาไลฟ์ด้วยมันต้องเป็นเขาเปิดไลฟ์ก่อนใช่ไหม ตอนอยู่นิวเพื่อนในกลุ่ม มีเป็นผู้หญิงไหมคะ ไม่ค่อยนะอยู่นิวซีแลนด์ผมคือตอนแรกที่ผมไปอยู่อะโรงเรียนผมมันเป็นชายล้วนแล้วมันเพิ่งมามีแบบเปิดให้แบบมีผู้หญิงเข้ามาเรียนได้ตอน ตอนปีปีสุดท้ายที่ผมอยู่ก็เลยแบบไม่ค่อยมีเพื่อนผู้หญิงตอนอยู่ที่นั่นส่วนใหญ่คือเป็นแบบเพื่อนเพื่อนผู้ชายหมดเลย ใช่ สอบ midterm เสร็จแล้วครับ วันนี้คือผมต้องนั่งจับโทรศัพท์ไว้เพราะว่าผมเสียบสายชาร์จไว้แล้วมันตั้งไม่ได้ ไม่ผมจะไปซื้อแบบขาตั้งโทรศัพท์มานะจะได้แบบดูแบบ ดูเท่หน่อยเห็นคนเขาใช้กัน อันนี้แบบมันจะไหลตกอ่ะเนี่ย นี่นะผมหาวิธีก่อน ยังไงวะ อันนี้เพื่อนผมนะที่บอกคิดถึงจังเลยเนี่ยเพิ่งเจอกันเมื่อวานมาบอกคิดถึง อันนี้เห็นไหมเนี่ยแป๊บนึง มันจะตกอ่ะมันทำยังไงวะ อันนึงนะ ผมน่าจะโอเคอย่างเงี้ยอยู่ละ พี่ลูกอยู่ไทยไหมอยู่ไทยครับตอนนี้อยู่ไทย ถ้าไปออสเตรเลียอยากไปเมืองอะไรผมอยากไปเมลเบิร์นเพราะว่าเพื่อนผม แบบที่รู้จักกันตอนนี้อยู่เมลเบิร์นแล้วก็อาจจะได้ไปเจอกันอะไรเงี้ย เรียนสายจุฬา ผมเรียนรุ่นเดียวกับพรีมใช่พรีเมลี่เป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวรอผมไปซ่อมไฟมาแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดสีสีให้ดูแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้ ทำไมชอบไลฟ์ใน TikTok ไม่รู้ดิมันดูแบบชิลๆกว่าไลฟ์ใน ไอ จี อะ รีวิวสังคมที่นิวซีแลนด์ให้ฟังได้ไหม ก็ดีนะครับแบบเพื่อนๆน่ารักมากเลยคือผมอยู่ที่นั่นแล้วแบบผมอยู่ตั้งแต่เด็กไงมันก็เหมือนโตมาด้วยกันอะแบบไปอยู่ก็ไม่เด็กขนาดหรอกแต่แบบก็อยู่ด้วยกันแบบช่วงตั้งแต่มต้นถึงมปลายอะแล้วแบบ คือผมอยู่นั่นส่วนใหญ่ผมจะอยู่แต่กับแบบ เพื่อนฝรั่ง แล้วก็แบบมันก็ได้แบบซึมซับ หลายๆอย่างมาจากเขาแล้วแต่ว่าแบบดีเพื่อนทุกคนนิสัยดีกับผมมากอะ แต่ว่าไม่แบบตอนนี้ก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกัน ก็ไว้โตขึ้นถ้าผม อีกหน่อยผมมีเวลาผมมีทุกอย่างผมก็ ไม่เพื่อนมาก็ผมก็จะไปหาเพื่อนนะเพราะว่าก็ยังแบบจริงๆก็ยังแบบฟอร์ไอจีอะไรกันอยู่ แบบถ้ามีโอกาสเจอก็อยากเจอ รีวิววิลเลียมไลแคนหน่อย วิลเลียมก็น่ารักครับเจอกันที่ เคยเจอกันรอบหนึ่งที่ ที่งานไอ้นี่ก่อน งานกาล่าของ ของละครเวทีฟ้าจรดทรายแล้วก็เจอกันอีกทีที่ ที่งานเดินแบบแฟชั่นวีคแล้วก็แบบก็ คุยกันก็น่ารักมากนิสัยดีกันทุกคนวง LYKN นี่ตลกทุกคน ฟังค็อกเทลไหม ฟังนะครับ ไปงาน Rolling Loud ไหมครับปีนี้ไม่รู้เลยไม่ชัวร์เลยครับ ช่วงนี้ดูซีรีส์เรื่องอะไร ผมอะผมตัวผมเองอะผมไม่ค่อยได้ดูซีรีส์อะแบบผมเน้นดูเป็นแบบหนังอะแต่ว่าแม่ผมมาดูเยอะซีรีส์พวกซีรีส์เกาหลีแม่ผมดูแบบอะไรนะ Queens of Tears อะไรพวกนี้ผมเห็นเขาดู แบบผมไม่ได้ไม่ค่อยได้ดูอะ
How could you change your mind? Who got inside your mind? Where do we go wrong? I know we started out alright. Where do we go wrong? I swear I knew it last this time. Where do we go wrong? Or did you, did you change your mind? How could you change your mind? Who got inside
เพลงนี้ เพลงอะไรเพลง thirteen ของเลนี่ครับ ชื่ออะไรนะชื่อลูคครับ ลูค ไม่ใช่ลูกโซ่ไม่ใช่ ลูกโซ่ไม่ใช่ ลูคเฉยๆลูคแบบลูคสกายวอล์กเกอร์
And I don't want
เพราะคนเข้าใจผิดเยอะ ลูค
Smell of you is way too much.
เชื่อแล้วคุยไม่เก่ง ผมไม่ได้คุยไม่เก่งนะแต่หมายถึงว่าแบบอันนี้มันอันนี้มันไม่ได้มีคนนั่งคุยด้วยไงอันนี้มันคือแบบผมนั่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็นั่งคุยกับตัวเองอ่ะมันก็จะยากกว่าแบบนั่งถามตอบกับคนอื่น
What you want, I want you to want me to stay. Where do we go
ใช่ลูกแบบนั้นนะลูก
Where do we go wrong? I swear I knew it last this time. How could you change your mind?
ผมฟังไปเรื่อยอ่ะไม่ยังไม่มีเพลงอะไร
Go wrong, I know we started out alright. Where do we go wrong?
จริงๆแล้วสะกดได้เหมือนกันลุกแบบนั้นก็ได้ลุกแบบลุกหรือลุกก็ได้
Did you change your mind? How could you change your mind? Who got inside your mind?
เวลาว่างๆชอบไปเที่ยวหรืออยู่บ้านมากกว่า แล้วแต่แบบแล้วแต่อารมณ์ครับบางทีก็แบบอยากอยู่คนเดียวบางทีก็อยากไปเจอเพื่อนๆอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากผมแบบ ไม่รู้ว่าช่วงนี้หลังๆอยู่ชอบอยู่ คนเดียวแต่ก็มีไปเจอเพื่อนก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์เลยครับแล้วแต่ว่าแบบ อยากเจอ หรือว่าอยากอยู่คนเดียว แต่ผมก็อยู่บ้านบ่อย แต่แบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมไงถ้าช่วงนี้อยู่เล่นเกมเยอะๆอยู่บ้านบ่อย ช่วงนี้ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรละเบื่อละ ชอบฟังเพลงแนวไหนฟังทุกแนวครับ ชอบกินอะไร ชอบกินซูชิชอบกินเบอร์เกอร์ชอบกินพิซซ่าชอบกินส้มตำชอบกินคอหมูย่าง ชอบกินหมดเลย พรุ่งนี้ไปทำธุระครับ เกมที่เล่นบ่อยที่สุด ก็เล่นทุกอย่างครับ เพื่อนผมชวนเล่นอะไรผมก็เล่นอันนั้น ปกติผมเล่นฟีฟ่าไง เคยแสดงอะไรไหม เคยเล่นเรื่อง Summer Night นิดนึง วาโร วาโรเล่นไหม Valorant เล่นครับ เล่นขำๆอะเมื่อก่อนเคยแบบเมมเลย เมมแบบเมม แต่เดี๋ยวนี้ก็เหนื่อยละไม่ได้เล่นขนาดนั้นละเล่นขำๆกับเพื่อน แล้วผมจำไม่ได้ว่าผมใช้อะไรบ้างแบบเขาโยนมาให้ผมใช้อะไรผมก็ใช้อันนั้นอะ ผมแบบไม่ค่อยรู้เรื่องสกินแคร์ขนาดนั้น อันนี้เพลง I Love You So Bad ของ LANY ครับ เออใช่โอเค ทุกคนนับถอยหลังละจะต้องไปละ บอกว่าจะมาไลฟ์แป๊บเดียว จำไฟยังทำไมมีแต่คนอยากรู้แบบสถานะของไฟ ในห้องผมมากตอนนี้ ก็ซื้ออันใหม่มาแล้วแต่ว่า รอช่างมามาติดตั้ง ติดตั้งใหม่ เที่ยงคืนครึ่งค่อยไปเพลงนี้จบ <laughs> ไปเรียนต่อตปทไหม เป็นเรื่องของอนาคตให้มันเป็นเรื่องของอนาคตครับ ก็แอบคิดคิดไว้บ้างแอบคิดคิดไว้บ้าง ฝึกงานที่ไหน <laughs> ไม่ได้ไม่ตอนนี้ไม่ได้ฝึกครับตอนนี้ ไม่ได้ฝึกงาน พาชมห้องไม่ไหวนะห้องรก มีสัตว์เลี้ยงไหมมีหมาหนึ่งตัวครับ ชื่อเอนโซ ไว้ผมจะลงเอนโซเพิ่มละผมไม่ค่อยได้แบบถ่ายลงเลยอะ มี plan จะต่อปอโทไหมก็ ที่บ้านก็อยากให้ต่อครับ ผมก็ นิดนึงอยากต่อนิดนึง ถ้าเรียนไหว Enzo มี ไอ จี ครับ ชื่อ ไอ จี Enzo the Doggo แปดแปดแปด ถ้าผมจำไม่ผิดนะไปดูใน ไอ จี ผมผมแบบตรงไบโอผมปักไว้อยู่อะ แต่คือผมไม่ได้ลงอะไรเลยตอนแรกกะจะลงแต่เดี๋ยวผมจะให้น้องสาวผมเป็นคนเป็นคนลงให้ละเพราะว่าผมแบบแค่ ไอ จี ผมผมยังไม่ลงเลย ไอ จี หมาผมจะไปลงได้ไง ขอที่มาของชื่อน้องเอนโซหน่อย ก็ จริงๆแล้วมันมาจากหลายอย่างนะคือ คือผมเชียร์เชลซี นะสมัยนั้นนักบอล ช่วงนั้นมีนักบอล ที่ชื่อเอนโซเฟอร์นันเดสอยู่ในเชลซีแล้วก็ผมชอบเฟอร์รารี่ แล้ว ก็มาจากเอนโซเฟอร์รารี่แบบหลายอย่างอ่ะคือเอนโซแล้วผมรู้สึกว่าแบบตัวสะกดมันเท่อะเวลา เวลาเขียนลงไปอ่ะแบบ E N Z O มันดูแบบมันดูเท่อะผมเลยตั้งชื่อหมาว่าเอนโซ พันธุ์ปอมเมอเรเนียนครับ น้องสาวผมชื่อลิสครับ ยังไปเตะบอลอยู่ไหม ก็เตะบ้างครับ แต่คือแบบ มีพี่ชายชื่อเจสันหรือเปล่าใช่ครับผม ผมแต่คือผมไม่ค่อยได้เตะบอลแล้วช่วงนี้เพราะว่าแบบ คือเทรนเนอร์ผมเขาบอกเขาบอกว่าอยากให้งดเพราะว่าคือร่างกายผมอะมัน มันเผาผลาญเร็วมากแล้วเวลากินผมกินไม่ค่อยถึงไงพอกินไม่ถึงแล้ว ยิ่งไป cardio ไปเตะบอลอะไรอีกมันก็ หายหมดไงมันก็จะแบบบิวไม่ค่อยได้เขาก็เลยแบบอยากให้งดงดหน่อย แต่ก็มีซ้อมๆไว้บ้างเตะไว้บ้างไม่งั้นเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันลืมหมด ตาม เอฟ วัน ไหมครับไม่ค่อยได้ตามนะฮะเคยดูบ่อยๆช่วงหนึ่ง ช่วงนี้แบบไม่ค่อยตามอะไรเลยอะ Hello Luke Hello ทีมชาติเลยปะเนี่ย ถ้าผมเอาจริงผมว่าผมอาจจะลุ้นทีมชาติอยู่เตะบอลอะ โหดอยู่อะจริงๆแล้วอะ อินเพลงอะไรอินทุกเพลงครับผมฟัง เรียนจุฬาครับ ช่วงนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยนิดนึง คณะบาสายครับ เล่นบาสบ้างไหมเล่นบ้างครับเล่น แบบผมมาเล่นบ่อยช่วงที่อยู่นิวซีแลนด์แต่ว่ากลับมาแล้วไม่ค่อยได้เล่นละ แต่ก็อยากจะ อยากจะกลับมาเล่นจริงจังอีกนะ อุ้ยหมวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะไปนอนแล้วครับ เล่นบาส <laughs> เล่นบ้างฮะ ช่วงนี้เป็นพี่ปีสามแล้วช่วงนี้เรียนหนักไหม ก็ผมว่ามันเบากว่าตอนปีหนึ่งปีสองนะผมว่าปีหนึ่งปีสองมัน มันหนักกว่านี้ มีเรื่องเล่านิวซีแลนด์บ้างไหม ก็มีแต่เรื่องแบบสนุกสนุกกับเพื่อนนะครับแบบสมัยนั้นมันก็ยังเด็กๆไงก็ทำอะไรไม่ค่อยคิดกันก็สนุกสนุก เน้นมันอย่างเดียวสมัยนั้น มานานหรือยัง มาสักพักแล้วฮะ พูดอิงโชว์หน่อย <laughs> ผมแบบไม่ค่อยได้พูดแล้วอ่ะมันเลยไม่ค่อยมั่นใจเวลาพูดเท่าไหร่ อยากไปเที่ยวที่ไหนคะ เจ้าผมชอบไปญี่ปุ่นนะแต่ว่าผมก็อยากลองไปแบบที่อื่นบ้าง อยากลองไปเที่ยวแบบหลายๆที่
Space for you and me, right where you left it. And just maybe enough time will pass. We'll look back and laugh. Just don't
ชอบแนวเพลงพี่มาก ผมฟังทุกแนวนะต้องชอบสักอันละ
Writing this song,
เต้นเรื่องไหนอีกบ้างจะตามดู ก็ต้องตามดูนะ ก็ต้องตามดู เราเรียนอังกฤษจากหนังแบบที่พี่ลุกบอกแล้วนะจำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ก็ฟังไปเรื่อยๆครับแบบเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แล้วก็แบบต้อง ศึกษาเพิ่มด้วย แต่แบบเวลาเราดูหนังเยอะๆมันก็จะได้แบบ พวกวิธีการพูดพวกแบบอุ้ยอะไรนะพวกแบบ accent เขาพวกแบบหลายๆอย่าง แล้วก็แบบบางประโยคแล้วก็แบบเอามาปรับใช้ได้อะไรเงี้ยฮะ One day with Luke หน่อย ผมเคยอยากทำ vlog นะแต่ว่า มันเนี่ยขี้เกียจนิดนึงครับต้องถ่ายทั้งวันอ่ะก็เหนื่อย เพลงไทยชอบเพลงแนวไหนอ๋อ ชอบผมบอกเป็นไม่รู้แนวนะแต่ผมมาบอกเป็นชื่อเพลงบ้างว่าแบบ ว่าจริงคือจริงแล้วผมฟังตามพ่อส่วนใหญ่อะแบบพ่อผมฟังสมัยเด็กผมอยู่บนรถกับพ่อพ่อผมฟังอะไรผมก็จะฟังอันนั้นไงแบบพวกเพลง น้ำลายของ Silly Fools เพลงลืมไปก่อนของสแตมอภิวัต เพลง สติ๊กเกอร์ของ Body Slam เพลง พวกแบบอะไรแบบเนี้ย ก็ฟังผมก็ฟังหมด ใช่ คือแบบไม่ได้เจาะจงประเภท นอนกี่โมงครับเดี๋ยวคงนอนแล้วฮะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Always ของ Daniel Caesar จบแล้วอยากทำงานอะไร ผมอยากมีแบบธุรกิจเป็นของตัวเองนะ อาจจะแบบ ทำแบรนด์ หรือไม่ก็ทำเปิดร้านนู่นนะแบบผม คิดคิดไว้เฉยๆอะยังไม่ได้แบบ ตอนนี้อยากโฟกัสที่ อันนี้มากกว่า ตอนนี้ เตรียมอุดหนุนขอบคุณครับ Good night ครับ โอเค ทุกคน ได้เวลาไปของผมละ เที่ยงคืนครึ่งละ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ ผมจะต้องไปอาบน้ำ แล้วก็ ทำธุระต่างๆ เพื่อที่จะได้ ตื่น ไหวในวันพรุ่งนี้ นะครับ ฝันดีนะครับทุกคน อย่าลืมอาบน้ำกันด้วยนะ ไม่งั้นตัวเหม็นนะ นอนตัวเหม็นๆ อย่าลืมไฟได้ เดี๋ยวผมจะไปซ่อมไฟด้วย เดี๋ยวทุกคนรอติดตามนะ ตอนที่ เออไฟผมซ่อมเสร็จเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูใหม่ ตอนนี้มันพังแล้วอะ บ๊ายบายครับทุกคน ฝันดีครับ เดี๋ยวไว้ผมมาไลฟ์ใหม่นะ บ๊ายบาย